สวัสดีครับช่างจอยบางปะอินนะครับ วันนี้ก็จะรีวิวอีกคันหนึ่งนะครับ Toyota Hilux Revo U5 นะครับคันนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มาติดตั้งล็อกฝาท้ายออโต้เพิ่มนะครับ คันนี้จะเป็น กุญแจมาให้นะครับ ปิดเปิดกุญแจได้ล็อกได้นะครับ เราจะมาใช้ รีโมทเปิดนะครับ ใส่เพิ่มนะครับ นี่ครับล็อก ปลดล็อกนะครับ รีโมทเดิมเลยนะครับ ล็อกด้วยกุญแจก็ได้นะครับ จะปลดล็อกด้วย รีโมทหรือกุญแจก็ได้หมดนะครับ นี่ล็อกด้วยรีโมท ล็อกด้วยกุญแจปลดล็อกด้วยรีโมท นี่ครับผม ใช้งานง่ายนะครับ ติดตั้งเพิ่ม ลูกค้าลืมล็อกบ่อยนะครับ กลัวลืมล็อกนะครับ อันนี้ก็ ติดตั้งแผ่นปิดกันหนูเข้าช่องแอร์ไปนะครับ นี่ก็มีพับกระจกออโต้มาแล้วนะครับ ก็มาใส่เพิ่มนะครับ ปลดล็อกนะครับ กระจกก็กางออกอัตโนมัตินะครับ นี่ ก็ใช้งานได้ทั้ง2ระบบนะครับ ล็อกฝาท้ายของเรา ตรงรุ่นครับ ไม่มีตัดต่อสายไฟใดๆ ไม่มีตัดต่อกลไก ไม่มี ดัดแปลงเจาะยึดหรืออะไรนะครับผม ตรงรุ่น 100% นะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ช่างจอยบางปะอิน 0884369547 นะครับ อยู่บางปะอินนะครับ นัดวันเข้ามาติดตั้งนะครับ นัดล่วงหน้านะครับผม แอดไลน์ได้นะครับ เบอร์ 0884369547 นะครับผม ช่างจอยบางปะอินนะครับ ยินดีให้บริการนะครับผม ขอบคุณครับ